สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุขคนมื้อนี้ล่ะพาพี่น้องมากินข้าวแลงจ้าข้าวแลงมื้อนี้ของหล่ะก็จะเป็นตำทะเลรวมนะพี่น้องจ้าทะเลรวมก็จะมีหอยแครงมีกุ้งสดแล้วก็มีปลาหมึกนะพี่น้องแล้วก็แกล้มด้วยเส้นข้าวปุ้นจ้าเป็นข้าวปุ้นสีสยามสีชมพูเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อผักเครื่องเคียงก็มีถั่วพูแล้วก็มียอดผักขาจ้ะมาพี่น้องมาแซ่บๆไปนำกันมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ ข้อมูลข่าวสารต่างๆให้พี่น้องรับชมกินไปพร้อมกันนะจ๊ะเนาะมา จวด เป็นกำลังใจให้หลาพากินเด้อพี่น้องเด้อเขามารับชมในการกดไลค์กดแชร์เด้อจ้ะเด้อ จะได้มีกำลังใจ ไป ก็ เส้นลวกไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงจ้ะ เอามาอุ่นกินต่อเสียดายมัน จังได๋ก็แซ่บเหนียวนุ่มคือเก่าจ้ะเส้นข้าวปุ้นสีสยาม คุณแม่คุณป้า คุณยาย พี่ป้าน้าอาน้องๆหลานๆทุกคนมากินกันนะจ๊ะเด้อ อันนี้เป็นหอยแครงขลุ่ยเจ้ เห็นเพิ่นขายมันสดดีไหมจ้ะอาปากซวออยู่ ก็แซ่บดีคือกันเด้ล่ะ แต่ว่าฝามันจะพอเฮาล้างขัดจั่งใดมันก็บ่ขาวเนาะจ้ะเนาะหอยอันนี้แหม กุ้งสด อันนี้ล่ะดองน้ำปลากวนไว้จ้ะ แซ่บ ดองสดด้วยจ้ะ ล้างทำความสะอาดกุ้งย่างดีแล้วก็ น้ำปลา น้ำตาล บ่ต้องต้มเด้อพี่น้องดองสดก็แซ่บจ้ะหอมห่วยๆเลย แบบ บักเขือเปาะน้ำจ้ะ กาแฟ B7 เข้ามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ1,000 กล่องนะจ๊ะ รอบนี้มีของแถมเด้อพี่น้องเด้อมีถุงผ้า3สี ถุงผ้าสีแดงสีน้ำเงิน สีดำ เสื่อสีแดงสีน้ำเงินสีดำ แก้วสีแดงสีน้ำเงินสีดำเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเลือกสีที่ตามใจชอบเด้อจ้ะ ของแถมนี่โปรโมชั่นจะมีตั้งแต่3กล่องขึ้นไปนะคะ กาแฟตัวนี้ช่วยในเรื่องของระบบการเผาผลาญ ควบคุมน้ำหนัก ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอล ทำให้เราอิ่มนานอิ่มไว ผู้ใดที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวานนะพี่น้องจ๋า นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิทนะ ตื่นมาไม่สดชื่นอ่อนเพลีย ดื่มนะจ๊ะ วันละ 1-2 ซองจ้า กินประจำต่อเนื่องทุกวัน น้ำหนักบ่เพิ่มขึ้นจ้ะ มีแต่เห็นให้เพรียวลงเพรียวลงนะคะ แซ่บจ้ะ ปลาหมึก แซ่บนัวแฮงจ้ะ ผักติดแข้ว กุ้ง ซดปลาแดกกันพี่น้อง นัวแฮง โอ้ย ทั้งนัวทั้งหอมจ้ะ แซ่บอีหลีน้ำปลาร้าเทพธิดาเด้อพี่น้องเด้อ ใส่สองสูตรผสมกันฝาขาวและฝาเหลือง ตำบ่เป็นกะตำแซ่บ ตำขึ้นครกขึ้นข่วง แพ็คคู่ 100 บาท สินค้าประจำเพจและประจำช่อง YouTube เด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้นี่ ดีดเข้าตาซะล่ะ ถ้าดีดเข้าตานี่หมดเลย หมดอารมณ์กินเลยพี่น้อง มันแสบ แซ่บนัวหอม มีแฮงยาวๆพี่น้อง ภาษาอีสานเขาว่า กุ้ง เว้ย ถืกใจแฮง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บแซ่บ ส่วงใจ ฟ้าวยำให้ทันแบต ลืมชาร์จแบตไว้ กินอยู่กับท้องฮ้อง ดีใส่ตายดี แซ่บนัวแฮงจ้ะ อ้าย นัวแฮงนัวแฮง แซ่บพี่น้อง น้ำลายแตกดีๆจ้ะ ซดบาดสุดท้าย อ๋อ แถม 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 โอ้ย ส่วงมีแฮงยาวๆพี่น้องเอ้ย ก่อนเฮาสิจากกันไป อิหล่าฝากไว้อีกจะดอมในเรื่องสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของความดันเบาหวาน นอนไม่ค่อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิท ตื่นขึ้นมาบ่สดชื่น ปวดคอเข้าหัวเข่านะพี่น้องจ๋า เร่งระบบการเผาผลาญ ควบคุมน้ำหนัก ทำให้เราอิ่มนานอิ่มไว ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดไขมัน ลดคอเลสเตอรอลนะจ๊ะ ผู้ใดสนใจอยากจะลองฉีกชงดื่มแบบอิหล่าพากิน อิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปจ้า อ้อ พี่น้อง ของแถมเด้อ มากมายหลากหลายสี เพิ่มให้พี่น้องสามารถเลือกได้ตามใจชอบ มีสีแดง สีน้ำเงิน และสีดำนะคะ เสื้อ ถุงผ้า แล้วก็แก้วตามโปรนะคะพี่น้อง ตั้งแต่ 3 กล่องขึ้นไปก็จะมีของแถมตามรายการโปรนะคะ ถ้าผู้ใดสนใจ อิหล่าตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้อยู่ใต้คลิปเด้อ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า